อ่าครับสวัสดีครับพี่น้อง อ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูอาการอ่าของไดแอกเสียนะครับพี่น้อง อาการของไดแอกเสีย <coughs> อ่าที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับคือสาเหตุของมันก็คืออ่าเบื้องต้นที่เราสังเกตดูว่า <coughs> อ่าเวลาเรากดไออ่า power นะครับพี่น้องอ่าน้ำจะเข้าถังทันทีนะครับพี่น้องอ่าวาล์วน้ำนี่จะจะปล่อยน้ำเข้าถังทันทีนะครับพี่น้องอันนี้นะครับ ถ้าเรากด power นะครับน้ำเข้าถังทันทีอ่าแสดงว่าอ่าวาล์ววาล์วน้ำของมันยังดีอยู่แต่ไดแอกเสียนะครับอ่าพอนานๆไปถ้าเราเปิด power กด start แล้วนะครับพี่น้องอ่าหลังจากที่เราอ่าเปิด power และกด start อ่าน้ำก็ไม่เข้าถังอ่าที่เราต่อมาเราก็ต้องมาเช็คดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ตัววาล์วน้ำเนี่ยครับถ้าวาล์วน้ำเสียอ่าแสดงว่าอ่าไดแอกจะต้องเสียไปด้วยนะครับพี่น้องอันนี้นะครับสังเกตดูนะครับอ่าอาการของมันจะแตกต่างกันไปนะครับหนึ่งถ้าเรากด power ปุ๊บน้ำเข้าถังทันทีแสดงว่าไดแอกเสียนะครับแต่วาล์วน้ำยังดีอยู่นะครับ อ่าต่อมาถ้าถ้าเรากด power กด power กด start ปุ๊บอ่าน้ำไม่เข้าถังทันทีนะครับ น้ำไม่เข้าถังเลยนะครับอ่าทีนี้ถ้าเรามาเช็คดูอ่าเช็คดูไอ้ขามันสองข้างนะครับว่าอ่ามันดีหรือเปล่าแต่ถ้ามันเสียพอมันเสียปุ๊บอ่าเรารู้เลยว่า อ่าไดแอกก็ต้องเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนนะครับอันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับอันนี้ของมันนะครับผมเปลี่ยนออกแล้วทีนี้อ่าเหลือแต่ไดแอกนะครับไดแอกของมันอ่ามีพี่น้องหลายท่านยังสับสนอยู่นะครับว่าอ่าไดแอก เราจะเอาแบบไหนมาใส่ยังไงนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้รอยแตกเลย <laughs> อันนี้นะครับรอยแตกอ่ารุ่นนี้มันจะเป็นไอแบบสี่เหลี่ยมนะครับพี่น้องอ่าสี่เหลี่ยมแบนๆนะครับมีสามขาเหมือนกันนะครับพี่น้องอันนี้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราหาไอตัวแบนๆอย่างที่เราว่านะโอ้ยมันต้องแบนเหมือนกันนี่มันต้องมา อย่างอื่นมันจะใส่ได้เลยอ่าเราต้องเอาแบนๆเหมือนกันเลยสามขาเหมือนกันนั่นแหละถึงจะใช้งานได้อันนี้ อ่ายังไม่ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า <laughs> นี่ครับอันนี้ระเบิด <laughs> เห็นไหมครับนี่ไดแอกไหมนะครับเจาะมานี่ครับนี่ครับอันนี้ก็ อันนี้อันนี้เอาออกนะครับของมันอ่าเป็นขาสี่เป็นตัวแบนๆสี่เหลี่ยมนะครับทีนี้เราไม่มีตัวแบนๆสี่เหลี่ยมเราจะทำไงดีโอ้ยตายแล้วทีนี้ อ่าทีนี้เราก็มาดูของเก่าเรานะครับ <laughs> นี่นะครับอ้าวนี่อ่าจะจะเลยนะครับนี่อันนี้ของเก่าเก่ามากเก่าจนชนิดที่เอาทิ้งแล้วนะครับนี่นะครับนี่ ผมก็เอามางัดดูนะครับ มางัดดูอ่ามางัดดูมางัดให้พี่น้องดูนะครับว่า <coughs> อ่าไดแอกของมันจะอยู่ตรงมุมนี่นะครับนี่นี่นะครับอ่าอ่าบางทีเราอาจจะไปดูข้างในนี่มันไม่มีครับรุ่นนี้นะครับอันนี้มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่ารุ่นนี้ครับอ่า มันจะไม่มีไดแอกสี่เหลี่ยมอยู่ข้างในนี่นะครับ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ครับมุมนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ อ่าตัวกลมๆแล้วก็มีรอยรอยตัดอยู่ตรงมุมนี่แหละครับนี่คือไดแอกวาล์วน้ำนะครับพี่น้อง อ่า <coughs> อ่าถ้ามันยังดีอยู่แล้วก็สามารถถอดตัวนี้นะครับอ่า เราถอดตัวนี้เราเอามาใส่แทนตัวไอ้ตัวสี่เหลี่ยมนี้ได้ครับนี่นะครับนี่นะครับเพราะรุ่นนี้มันจะเป็นตัวไอ้แบนๆสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้อ่ามันจะเป็นกลมๆอยู่มุมนี่แหละครับเห็นไหมครับนี่อ่ามุมๆนี่นะครับอ่า อ่าเป็นรอยเป็นรอยกลมๆแล้วมีรอยตัดอ่าอยู่ตรงมุมนี่แหละครับนี่นี่นะครับ เราก็ออกมาครับเอาออกมาทีนี้เราก็ไปใส่เหมือนเดิมนะครับอ่าบัดกีสามขาเขามันติดเหมือนเดิมมันก็จะทำงานได้เหมือนเดิมนะครับถ้ามันดีนะครับ อ่าทีนี้เราก็ต้องเอามาเอาออกก่อนนะครับ นี่นะครับมันจะมีสามขาอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นไหมครับเอาเห็นไหมครับเนี่ยโอ้ย อ่านี่นะครับ อ่ามันจะมีอ่าเนี่ยนะครับ อ่าสามขาอยู่ตรงมุมนี่แหละครับนี่ขามันนะครับนี่ขามันอันนี้ขามันนะครับเราต้องเอาไอ้ตะกั่ว อ่าตัวใหม่แปะเข้าไปก่อนนะครับไม่งั้น มันออกยากนะครับทีนี้หลังจากที่เอาตะกั่วแปะไปแล้วนะครับ แล้วก็จับมันเลยครับ จับมันดึงไว้นะครับ เอาเห็นไหมไม่รู้เอา จับดึงก็เลยครับหรือจะเอาครีมก็ได้นะครับ มันร้อนเหมือนกัน <laughs> ร้อน <laughs> นี่นะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ เนี่ยครับ อ่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็มีสามขานะครับ อ่ามันก็จะแตกต่างจากไอตัวของมันของเก่ามัน ของเก่ามันจะเป็นแบนๆสี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับอ่าตรงนี้แหละครับนี่นะครับ นี่ผมเอาออกไปแล้วครับมันเละ มันแตกเลยครับระเบิดเละขาหักขาเงียงหมดครับผมก็เลยจะเอาตัวนี้แหละครับนี่ครับไอตัว ไอตัว กลมๆนี่นะครับมาใส่แทนนะครับพี่น้องเอาตัวนี้นะครับ อ่าถ้ามันดีปุ๊บเรากด power อ่าน้ำไม่เข้าพอกด start ปุ๊บมันประมวลผลได้และปล่อยน้ำเข้าถังได้ตามปกติแสดงว่ามันดีแล้วนะครับ นี่แหละครับเราก็เอาของแบบนี้นะครับนี่ใช้ได้อยู่นะครับ เอา เหนียวติดมือเลยครับพี่น้อง อ่าทีนี้เราก็ต้องมาทำการเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช้ของถูกๆเลยนะครับ <laughs> หัวแรกไม่มีหัวแล้วครับแต่มาใช้งานได้ครับอันนี้ร้อยกว่าบาทเองครับ <laughs> เนี่ยครับสบายมาก <laughs> ราคาถูกแต่ทำงานดีนะครับ เราต้องเล็งให้มันตรงๆก่อนนะครับนี่นะครับเอาวางให้มันตรงๆก่อนนะครับนี่นะครับเราต้องเอาสามขาแบบนี้ใส่ รูปร่างหน้าตามันจะแตกต่างกันนะครับแต่การทำงานอันเดียวกันครับ เดี๋ยวขยายให้พี่น้องดูก่อน อ่านี่นะครับ อ่าสามขาของมันนะครับต้องเล็งให้มันดีๆนะครับ ถ้ามันไม่ติดมันไม่ทำงานเลยนะครับ อ้าว เราต้องดูว่ามันติดหรือเปล่านะครับ อ้าวติด อีกขาเนี่ยไม่ติดเนี่ยครับ อ่าถ้าเราเรามองไม่เห็นนะครับอัตราก็ไม่ค่อยดีแล้ว อ่านี่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยติดเอาเอาใหม่ ไม่ได้อันนั้น อ้าว อ่าน่าจะติดแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ใส่แบบนี้ <laughs> ครับนี่อ่ามันทดแทนกันได้ครับไอตัวเนี้ยครับไอตัวดำๆที่เป็นตัวกลมๆนะครับอ่าถ้าขามันติดดีมันก็ทำงานเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่มันรอยเก่ามันระเบิดไปแล้วนะครับนี่ เพราะรุ่นนี้มันจะเป็นไอ สะสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าทีนี้เราก็เอาเอามา ประกอบเข้าหากันเลยดูก่อนนะครับว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า เดี๋ยวตั้งขากล้องก่อนนะครับเผื่อมันจะยังไงนะครับ อ้าว อ่าทีนี้เราก็จะมา ดูว่ามันมันได้หรือเปล่านะครับมันดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าขามันติดหรือยังนะครับ <laughs> เอาลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันดีมันก็ทำงานได้เลยนะครับ เสียบไฟเข้าไปก่อน แล้วก็เสียบสายแจ็คเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับ อ้าวทีนี้เอามาลองดูก่อนนะครับ อ้าว อ้าวครับทีนี้เรามากดดูก่อน อ่าน้ำไม่เข้าถังแล้วครับ กดสตาร์ท อ่า โอเคครับ เลื่อนระดับน้ำดู <coughs> อ้าวน้ำน้ำไหลเลยนะครับ อ่าทีนี้แสดงว่ามันดีแล้วนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เนี่ย อ่าถ้าเราปิดปิดปิดสวิตช์ดูก่อนนะครับ อ่าถ้าน้ำหยุดไหลแสดงว่ามันโอเคแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันแทนกันได้นะครับเพราะพี่น้องเพราะนั้นพี่น้องอย่าไปสับสนนะครับพี่น้องมือใหม่อย่าไปสับสนว่าเอ้ยมันคนละรูปร่างหน้าตามันอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับซักได้เลยนะครับ นี่นะครับอ่าระดับน้ำก็ไล่ได้ตามปกติของมันเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราเลื่อนน้ำขึ้นอีก มันก็จะปล่อยน้ำเข้ามาอีกได้ตามปกติแสดงว่าไดแอกทำงานได้ตามปกตินะครับเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ <coughs> อ่าหลังจากที่เรามาตรวจเช็คดูว่า <coughs> อาการของมันอ่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าอ่าถ้าเรากด power ปุ๊บนะครับ ซัมซุงนะครับน้ำเข้าถังทันทีอ่า <coughs> ให้ให้ให้รีบแก้ไขทันทีอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆอ่าไอ้ไอ้วาล์วน้ำนี่ก็จะเสียไปด้วยนะครับพี่น้องนี่นะครับอ่าถ้ารู้แบบนั้นแล้วอ่ารู้ว่ากด power ปุ๊บอ่าน้ำเข้าถังทันทีแสดงว่าไอ้วาล์วน้ำนี่ยังใช้ได้อยู่นะครับวาล์วน้ำดีอยู่เราต้องมาเปลี่ยนไดแอกของมัน <coughs> เปลี่ยนไดแอกของมันตัวนี้นะครับที่ที่ว่านะครับนี่เห็นครับอ่าเปลี่ยนไดแอกของมันตัวนี้อ่า จากต่อมาถ้าน้ำไม่เข้าถังเลยนะครับพี่น้องอ่ามาเช็คดูตัวนี้อ่าตัวนี้ก็เสียด้วยแสดงว่าไดแอกมันก็เสียด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้เสียทั้งสองอย่างเลยนะครับนี่ครับนี่ผมเปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นรอยไหม้เลยนะครับอันนี้เป็นไดเป็นวาล์วน้ำของไอ้ตัวนี้แหละครับอันนี้ผมก็เอามือสองนะครับใส่ <laughs> นี่นะครับ มือสองใส่ได้อยู่นะครับอ่าทีนี้อ่าเราเปลี่ยนนี้แล้วเสร็จนะครับอ่าปรากฏว่าน้ำเข้าถังเหมือนเดิมอ่าเราต้องมาเช็คดูไดแอกว่าเออไดแอกเสียมันก็เสียจริงๆครับระเบิดเป็นรอยไหม้เลยนะครับ ทีนี้อ่าเราจะไปหาสี่เหลี่ยมไม่ได้เราก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เอาตัวกลมๆของมันนี่ครับนี่นะครับเอาตัวกลมๆแบบนี้ก็ไอ้พวกแผงแบบนี้ก็อันนี้ดำมากเลยครับนี่เห็นไหมครับ อ่าตัวเนี้ยดำมากดำปีเลยครับอ่ามันมันเก่าแล้วครับ เยิ้ม เยิ้มจนมันไม่รู้จะเยิ้มยังไงเลยครับนี่นะครับนี่นี่นะครับ บอร์ดแบบนี้เราก็เอาใส่ได้ครับเพราะไดแอกของมันอาจจะเป็นตัวจะอยู่ตรงมุมนี้แหละครับอ่าด้านในนี้จะไม่มีนะครับรุ่นนี้นะครับอ่าอ่าในบอร์ดด้านในนี้จะไม่มีนะครับ อ่ามันจะอยู่ข้างนอกนี่เลยนะครับแต่เราต้องอ่าถอดออกมาแบบนี้นะครับถึงจะอ่าอ่าบัดกีเอาไอ้ เอาไอ้ขามันออกได้นะครับนี่ครับมันก็จะอยู่ตรงมุมนี่นะครับที่ผมเอาออกไปเมื่อกี้นะครับนี่นะครับตรงมุมนี่นะครับอ่าอันนี้ไอ้รุ่นนี้มันจะเป็นตัวกลมๆนะครับ ตัวกลมแต่เราสามารถเอาใส่แทนกันได้เลย เอาไอ้พวกนี้นะครับทดแทนกันได้เนื่องจากว่า <coughs> มัน <coughs> ทำงานเหมือนกันครับเป็นวาล์วน้ำของไดเป็นไดแอกของวาล์วน้ำเหมือนกันเราสามารถใส่ได้เพราะมันมีสามขาเหมือนกันมันจะแตกต่างเพียงแต่รูปร่างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจสอบดูนะครับว่าอาการแบบนี้ <coughs> จะไปรอเอาแต่สี่เหลี่ยมไดแอกสี่เหลี่ยมอย่างเดียวมันไม่ได้ครับไอ้ตัวนั้นก็ทำงานเหมือนกันอย่างที่ผมเคยได้บอกไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องทุกท่านขอให้ประสบความสำเร็จนะครับและพยายามทำให้ได้นะครับพี่น้องผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับสวัสดีครับ